ก็สวัสดียามเช้าครับ ก็มาเก็บกับดักหนูกัน เมื่อวานตอนเย็นมาดักไว้นะครับ ตอนกำลังดัก มีคนรู้จักกันโทรมาตามจ้างรถกระบะผมไปขนของนะครับ ผมก็เลยดักได้แค่ประมาณไม่ถึง10อัน ครับผมประมาณ6-7อันแหละประมาณนี้ ครับผมกับหมายเดิมๆอะ ซ้ำไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็มาดักอีกตรงที่ ยังเหลืออยู่นะครับ เนี่ยธงเนี่ยเมื่อผมดักเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ธงเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้ซ้ำหรอก โอ้โหครับรอยมากัดเมื่อคืน ผมไม่ซ้ำนะครับ รอยกัดเมื่อคืนผมเห็นว่าผมดักไปแล้วผมเลยไม่ได้ซ้ำ เสียดายครับผมถ้าผมวางกลับไว้นี่มีสิทธิ์นะครับเนี่ย ผมก็เริ่มจากหลังนี้ไป ก็เมื่อคลิปที่แล้วผมดัก ออกมาจากทางนู้นครับวนออกไปนี่ครับ เสียดายครับมีรอยกัดได้ใหม่ อ้าวหลังแรกครับหมานครับผม ดัก6-7อันมีแต้มนะครับ โหแข่งกระดกเลยเมื่อคืนไม่ได้มาดูครับ ตัวสวยด้วยครับ หมดขึ้น ที่อาจจะเป็นไอตัวกัดนี่อะไรครับเนี่ย ตัวกัดใกล้ๆเนี่ยเพราะมันอยู่ใกล้กัน แต้มแรกครับ ถุงก็ไม่ได้เอามาใส่ครับผมดักน้อย ครับผมกางเกงใส่กางเกงขาสั้นมาครับเนี่ย กางเกงขาสั้นมาเลยครับ ก็เห็นดักแค่6-7อันก็เลย ไม่ได้เอาถุงเอาอะไรมาใส่ครับผม แต่ว่าจะใส่หน้าตะแกรงรถกลับไปเลย หลังที่สองครับ อ้าวลั่นครับ ลั่นแต่ไม่มีตัว ปกติกับดักผมลั่นนี่จะพลาดยากนะครับ นี่ครับก้อนยาง เพราะเหยื่อพวกนี้หนูน้อยมันไม่กินนะครับผม หนูซิงนี่ไม่แตะเลยนะครับเหยื่อพวก เหยื่อน้ำทั้งหลายนะครับ หนูซิงจะไม่สนใจนะครับ พลาดครับผมหลังที่สอง เนี่ยครับหมายแห้งแล้งเนี่ยผมมาชอบจริงๆครับ หนูมันติดกับดักง่ายครับเพราะหนูมันอด หลังที่สามอยู่ไหนนู่นเลยมั้ง อ๋อหลังที่สามอยู่นี่ครับใกล้ๆหลังที่สาม เงียบครับโอ้ดูรอยขี้ฮะ นี่ครับถ้าติดก็ ไม่น้อยเลยนะครับถ้ามันติดนะครับ แต่มันก็ ไม่มีตัวนะครับ นี่ธงผม อันนู้น ธงใครไม่รู้ครับ นานแล้ว หรืออาจจะเป็นรอยผมมาดักตั้งแต่นานแล้วก็ไม่รู้ครับ ตั้งแต่ต้นปี ก็ซ้ำที่เก่า ดักหนูทุกวันจำไม่ได้ครับ สามหลังมีแต้มครับหนึ่ง ได้คั่วนะครับเนี่ยตัวเดียวก็ เดี๋ยวไปดู ไม่ตัดนะครับคลิปนี้เพราะกับดักน้อยนะครับ ปล่อยยาวเลยครับ เดี๋ยวอีกหลังสองหลังประมาณนี้แหละมั้ง เย็นนี้ต้องมาซ้ำครับหมายนู่นป่าอ้อยทิวยาวไปนู่นเลยนะครับป่านู้นก็มี แห้งแล้งเหมือนกัน ดักซ้ำก็ไม่ต้องกลัวครับดักหนู ซ้ำก็มีครับคนดักก่อนมันเอาไปกินไม่หมดแล้วครับ ต้นแคนาครับแคป่า ดอกร่วงเต็มไหมครับผม สวยงามดี รอยมากัดใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รอยกัดเมื่อคืนเลยครับผม นี่แล้วกับดักผมอยู่ตรงนี้ กินเหยื่อผมไหมเนาะ ไม่กินครับ ไม่กินเหยื่อผม รอยกัดใหม่ๆครับ นี่ครับรอยกัดใหม่ๆเลยฟันใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ ก็ไหนอีก นู่นอันหนึ่งสองอันเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ เก็บมาแล้วสี่แสดงว่าผมดักแค่หก หกหลังมีแต้มหนึ่ง ก็ดีไม่แห้วครับ เหลืออีกสองอัน ขออีกสักแต้มเถอะนะจะได้กระทะหนึ่งครับ ถ้าสองแต้มนี่กระทะใหญ่ แต้มนี้ไม่มีครับ ครับรอยกัดเมื่อนอนก่อนเลย ไม่ติดครับ ดักหนูก็มีติดมั่งไม่ติดมั่งครับถ้าติดทุกหลังนี่เป็นไปไม่ได้ครับ ดักหนูมา30 กว่าปียังไม่เคยเจอนะครับติดทุกหลัง 6ตัว7ตัว8ตัวประมาณนี้ก็ว่าหมานแล้วครับ นี่ครับรอยมันกัด วันสองวันก่อนครับรอยฟันใหญ่มากครับมันกัด ผ่าบานเลย หลังสุดท้ายครับ ลุ้นโอ้โหลั่นครับพี่น้องแต่ไม่ติด นี่รอยมันกัด ลั่นไม่ติดอ๋อไม่ลั่นครับมันลากไป มันดันครับมันไม่ได้ลากหรอกมันคงดัน ครับผมคงดันไป เพราะผมดักตรงนี้มันคงดันออกไปทางนู้นครับ ถ้ามันลากนี่เป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่ลั่น มันคงดันครับ หนูตัวนี้ฉลาด ต้องเจอกับฟ้าผ่าครับหนูแบบนี้ครับ ดูรอยมันกัดใหม่ๆเลยครับผม กัดใหม่ๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาซ้ำครับ เย็นนี้ต้องซ้ำเย็นนี้ผมจะใช้เป็น ข้าวโพดเม็ดแล้วกันข้าวโพดเม็ดจุ่มยางอมแงมครับ ครับก็เก็บเสร็จแล้ว6อัน1แต้มครับทริปนี้น้อยหน่อยดักน้อยไปหน่อยครับ ดูไม่สนุกเลยครับผม ดักแค่6หลัง ครับผม ออกก่อน นี่ก็นู่นครับมีทิว ป่าอ้อยครับ ทิวป่าอ้อยยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นนะ เขตนี้ก็ หนูค่อนข้างชุมนะครับเขตบ้านผม ผมก็หากินได้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ6แต้มเอ้ย6อัน1แต้มครับผม ก็ ใส่หน่อไม้ดองผัดใส่หน่อไม้ดองก็ได้กระทะหนึ่งพอดีครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ